หนึ่งกระปุกสองร้อยห้าสิบบาทวันนี้หนึ่งจัดโปรให้ครีมราคาเก้าสิบเก้าบาทแล้วก็ คอลลาเจนราคาหนึ่งซองเก้าสิบเก้าบาททานได้หนึ่งเดือน ค่าส่งยี่สิบบาท ค่าส่งยี่สิบบาทค่ะไม่บวกเพิ่มนะรับกี่ซองก็ได้ค่าส่งยี่สิบ รับกี่ซองกี่กล่องก็ได้ค่าส่งยี่สิบค่ะ ใครรับครีมพิมพ์ ซี เอฟ ครีมแคปหน้าจอทักไลน์ใครรับคอลลาเจนพิมพ์ ซี เอฟ คอลลาเจนแคปหน้าจอทักไลน์ที่ปักหมุดนะเพราะว่าถ้าลูกค้าไม่ F หน้าไลฟ์จะไม่ได้โปรนี้นะคะบอกก่อนนะไม่ F หน้าไลฟ์จะไม่ได้โปรนี้เพราะว่าโปรนี้ใครใครใช้ครีมก็จะติดใจว่ามันใช้ดีจริงๆยิ่งคนเป็นสิวแพ้สารอะหน้าแบบแพ้สารแพ้สารประหลอดสารสเตียรอยด์คนที่สิวเยอะๆหน้าแหกๆอะใช้แล้วคุณจะรู้เลยว่าใช้แล้วสิวแห้งสิวยุบเร็วมาก กลุ่มเดี๋ยวรอก่อนค่ะเดี๋ยวหนึ่งมาไลฟ์ให้เข้ากลุ่มฟรีนะคะ เดี๋ยวหนึ่งมาไลฟ์ให้เข้ากลุ่มฟรีรอก่อนเด้อ ซี เอฟ ครีมแล้วทักไลน์ที่ปักหมุดได้เลยแคปหน้าจอทักไลน์ที่ปักหมุดได้เลยนะราคาปกติกระปุกละสองร้อยห้าสิบบาท ราคาปกติกระปุกละสองร้อยห้าสิบนะคะครีมอะ ดูหน้าหนึ่งเอานะหนึ่งไม่ได้หนึ่งตอนที่แบบว่าตอนเราทำ ทำทำนมมาไม่ได้ล้างหน้าเนาะเพราะว่าแบบมันยกแขนไม่ได้อย่างเงี้ยเออไม่ได้ก็เลยไม่ได้ล้างหน้า แล้วแบบ หน้าก็จะมีสิวขึ้นแบบบ้างอะไรเงี้ยแต่ดูหน้าหนึ่งเลยตอนนี้ไม่มีเลย คอลลาเจนเก้าสิบเก้าครีมเก้าสิบเก้าใครเอาคอลลาเจนพิมพ์ ซี เอฟ คอลลาเจนใครเอาครีมพิมพ์ ซี เอฟ ครีมแคปหน้าจอแล้วทักไลน์ที่ปักหมุดเพราะว่า เอ่อราคานี้หนึ่งให้เฉพาะหน้าไลฟ์เท่านั้นนะคะถ้าไม่ได้หน้าไลฟ์อ่ะถ้าไม่ถ้าไม่ได้ F หน้าไลฟ์หนึ่งไม่ให้ราคานี้ราคาปกติสองร้อยห้าสิบบาทคอลลาเจนก็สองร้อยห้าสิบครีมก็สองร้อยห้าสิบแต่ลูกคนอ่ะอยากอยากอยากใช้กันเยอะฝ้าจางลงค่ะหนึ่งจะบอกว่าใช้แล้วฝ้าจางลงตัวนี้อ่ะ เป็นครีมออร์แกนิกแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เด็กใช้ได้ผู้ใหญ่ใช้ได้คนแก่คนชราใช้ได้หมดเลยผิวแพ้ง่ายใช้ได้คนท้องใช้ได้เพราะครีมเป็นออร์แกนิกแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ ได้ใช้ชื่อว่า organic acne cream เลย ซี เอฟ แล้วทักไลน์ที่ปักหมุดได้เลยค่ะ ซี เอฟ แล้วทักไลน์ที่ปักหมุดได้เลยนะคะราคาเก้าสิบเก้าบาทค่าส่งยี่สิบบาท ใช้แล้วไม่ผิดหวังดูหน้าหนึ่งเอาใช้แล้วไม่ผิดหวังหนึ่งขายราคาเนี้ยแบรนด์แบรนด์เขาขายสองร้อยห้าสิบบาทนะคะแต่หนึ่งเอามาให้ลูกค้าได้ลองใช้ในราคาเก้าสิบเก้าบาทครีมเก้าสิบเก้าคอลลาเจนเก้าสิบเก้าบาทคอลลาเจนน่ะหนึ่งซองมีสามสิบแคปซูลทานได้หนึ่งเดือนราคาปกติสองร้อยห้าสิบบาทวันนี้หนึ่งจัดโปรเก้าสิบเก้าบาท ถ้าหนึ่งไม่ค่อยได้ไลฟ์หนึ่งจะประมาณนี้แต่ถ้าลูกค้าไม่ได้ F หน้าไลฟ์จะเป็นราคาสองร้อยห้าสิบนะทั้งครีมและเซรั่มนะไอ้ทั้งครีมและและคอลลาเจนนะคะแต่ถ้าลูกค้า F หน้าไลฟ์ลูกค้าเอาราคาเก้าสิบเก้าบาทไปเลยค่าส่งยี่สิบบาทลูกค้าลูกค้า F มากี่ชิ้นค่าส่งก็ยี่สิบบาท ซี เอฟ แล้วทักไลน์ที่ปักหมุดได้เลยค่ะ ซี เอฟ แล้วลูกค้าทักไลน์ที่ปักหมุดได้เลยไม่มีระบบดูดนะคะลูกค้า ซี เอฟ แล้วทักไลน์ที่ปักหมุดได้เลยจ้า ซี เอฟ แล้วทักไลน์ที่ปักหมุดได้เลยค่ะ โอ้โห แล้วหนูจะบอกว่าครีมอะหนึ่งค่ะหนึ่งปล่อยใน TikTok อะวันหนึ่งอะสามร้อยห้าร้อยสามร้อยห้าร้อยออเดอร์บางวันเกือบพันออเดอร์ทุกวัน แต่วันนี้หนึ่งให้ราคานี้ กับลูกค้าที่อยู่ใน Facebook หนึ่ง ราคานี้ใช้แล้วจะติดใจแล้วจะรู้ว่าทำไมเขาต้องกลับมาซื้อซ้ำแล้วจะรู้ว่าทำไมหน้าหนึ่งหนึ่งเป็นแบบนี้จากแต่ก่อนหน้าเหี้ย หน้าเลี่ยหู้มาก แต่ก่อน รอ รอรีวิวนม รอก่อนได้ไหมนมมันเปิดได้ไหมเนาะมันจะโดนแบนไหม มันก็ตอนนี้มันก็เริ่มเริ่มกลมแล้วค่ะไม่ ไม่ไม่ได้แบบว่า ไม่ได้เป็นก้อน และเนี่ยก็คือให้ดูประมาณนี้ ให้นมลูกทานได้ไหมให้นมลูกคอลลาเจนไม่แนะนำค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ก็สำหรับหนูหนูว่ามันใหญ่นะเพราะว่าหนูตัวเล็กเนาะหนูไม่คิดว่าสามร้อยซีซีมันจะ ขนาดนี้ มันใหญ่เลยแหละสำหรับหนูนะ แต่ว่ามันจะเริ่ม เริ่มชิดกันเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ไม่ถ้าชิดมากกว่านี้กลัวมันแฝด อาจจะได้ใส่กันแฝด ซี เอฟ แล้วทักไลน์ที่ปักหมุดได้เลยจ้าเด็กสิบสองปีใช้ได้ค่ะครีมครีมเด็กอายุสิบสองปีใช้ได้เป็นออร์แกนิกแท้ค่ะผิวแพ้ง่ายใช้ได้ค่ะสิวติดสารแพ้สารประหลอดสารสเตียรอยด์มาหน้าสิวเห่อ สามารถใช้ได้ค่ะ ก็ เริ่มนิ่มๆเริ่มนิ่มๆจากแข็งๆเนาะหนึ่งใช้ primer หนึ่งใช้ primer ในการที่แบบทาเวลาทำนมแล้วต้องโอ้สวัสดีหนำเตยค่ะเราเวลาที่ทำนมมาต้องทา primer นะคะทา primer แบบพวก oil อะไรเงี้ยเพื่อให้ผิวมันแบบ ขยายไม่งั้นมันจะแตกใช้อยู่ค่ะดีมากขอบคุณพี่สาวค่ะ จิ้มจิ้มมาจิ้มได้มานิ่งครับแม่มานิ่งครับจิ้มได้มันนิ่มนะหนูรู้สึกว่ามันนิ่มนะ มันนิ่มตอนแรกมันแข็งแข็งแต่ตอนนี้มันเริ่มนิ่มแล้วค่ะมันเริ่มนิ่มๆแล้วฝันเห็นเมื่อคืนนี้ถูกหวยแท้มือนี้ถูกหวยแท้ โอ้เมื่อวานตำลาวแซ่บมาก โอ้ย เมื่อวานตำลาวโคตรแซ่บเลย เมื่อวานใครได้ตำลาวไหมคะ เมื่อวานใครถูกหวยลาวไหม ลาวโคตรแซ่บอะ ซี เอฟ แล้วทักไลน์ที่ปักหมุดได้เลยจ้า ครีมเก้าสิบเก้าบาทคอลลาเจนเก้าสิบเก้าบาท เดี๋ยวสวยนะอกยุบต้องตัวน้องใช่หนูหนูว่าตอนแรกหนูคิดว่าสามร้อยมันไม่ใหญ่เพราะหนูไปจับซิลิโคนหนูว่าไม่ใหญ่แต่พอมาทำจริงแล้วโหใหญ่หายเจ็บยังหายเจ็บแล้วค่ะแต่ว่ามันจะมีแบบแป๊บๆเนาะเพราะว่าแบบยัง แบบเหมือนซิลิโคนไปโดนเส้นประสาทเนี้ยมันจะมีแบบจี๊ดๆแป๊บๆบ้างอะไรเงี้ยค่ะ คอลลาเจนเก้าสิบเก้าบาทวันนี้หนึ่งจัดโปรนะคอลลาเจนเก้าสิบเก้าบาทแล้วก็เอ่อครีมเก้าสิบเก้าบาทค่าส่งยี่สิบบาทไม่บวกเพิ่ม สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเด้งๆมันก็นิ่มมันก็นิ่มๆนะ <laughs> ก็รู้สึกว่ามันแบบ นิ่มๆ ต้องรอหนึ่งเดือนนะคะถึงจะจับถึงจะจับเลยได้ ตอนนี้จะได้แค่แบบลูบๆก่อน เดือนหนึ่งกำลังเข้าที่ใช่ค่ะเขาบอกว่าต้องรอหนึ่งเดือนเนาะหนึ่งเดือนถึงจะนวดได้หนึ่งเดือนถึงจะแบบเริ่มเข้าที่ ถามว่าหนึ่งชอบไหมหนึ่งชอบเลยนะชอบชอบนมตัวเองเลยแหละ มันไม่ได้ มันไม่ได้ใหญ่จนแบบจนเวอร์แล้วก็ไม่ได้เล็กไปอะไรเงี้ยค่ะชอบเลยแหละ ชอบเลยอ่ะอืม แต่ว่ายังต้องรอให้มันดีขึ้นกว่านี้อีกสักหน่อย คอลลาเจน น้องไม่ได้เอามาสิแป๊บนึงนะเดี๋ยวหนูดูให้ โอ้ โอ้ป้ายแดงสวย ป้ายแดงต้องเข้าอ่ะงวดเนี้ย เนาะ ป้ายแดงต้องเข้างวดนี้ คอลลาเจนจะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นซองแบบนี้หนึ่งซองมีสามสิบแคปซูลแม่น้องแม่น้องแม่น้องค่ะแม่น้องสวัสดีค่ะแม่น้องลูกสาวไปทำนมมาเดี๋ยวหายดีจะไปหาแม่นะคะ เดี๋ยวสามเดือนสวยเลยชูแขนให้สุดน้องหนึ่งตอนนี้ยังชูแบบตอนนี้ยังยังยกแขนเยอะไม่ได้ใช้กำลังแขนเยอะไม่ได้ค่ะพอใช้แล้วจะเจ็บทำนมมาเท่าไหร่คะหนึ่งทำมาสามร้อยซีซีทรง high profile นะคะมันจะมีมันจะมี มันจะมีทรงของมันมีทรงดาราเน็ตไอดอล high profile อะไรพวกนี้ค่ะ หนึ่ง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 เลือกทำ high profile มันจะเป็นพุ่งพุ่ง แต่หนึ่งใส่ support bra เอาไว้ ครีมใช้ดีมากขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณนะคะ ต่อไปทำตาต่อเลยใครจะเอาครีมพิมพ์ ซี เอฟ ครีมนะใครจะเอาคอลลาเจน ซี เอฟ คอลลาเจน ซี เอฟ แล้วทักไลน์ที่ปักหมุดได้เลยนะคะราคาเก้าสิบเก้าบาทค่าส่งยี่สิบบาทไม่บวกเพิ่มจ้า เมื่อไหร่มาคำชะโนดคะเดี๋ยวไปค่ะเดี๋ยวต้องไปต้องไปอีกต้องไปแก้บน ต้องไปแก้บน ทำนมมา เจ็บประมาณสามวันหลังจากนั้นก็เริ่มดีขึ้น หนึ่งนะประมาณห้าวันเนี่ยดีขึ้นแล้วแล้วก็อาทิตย์หนึ่งก็ดีเลยแต่ตอนนี้นมหนึ่งได้ประมาณสิบหกสิบเจ็ดวันสิบเจ็ดสิบแปดวันคอลลาเจนให้ราคาเก้าสิบเก้าค่ะวันนี้จัดโปรหน้าไลฟ์นะ ถ้าถ้าลูกค้าเอาราคาเก้าสิบเก้าบาทพิมพ์ ซี เอฟ คอลลาเจนแล้วแคปหน้าจอทักไลน์ที่ปักหมุดนะคะ ดูแลสุขภาพนะลูกคนเก่งขอบคุณแม่นะคะโอ้แม่ทำนมมาแบบ <laughs> ทำนมมาหนึ่งเดือนก็จะยกใช่ค่ะหนึ่งเดือนถึงจะแบบยกแขนได้อะไรได้ ไปแก้จมูกน่าจะเดือนหน้าค่ะ สิ้นเดือนหน้า ไปแก้ ใครจะเอา ซี เอฟ มานะคะเดี๋ยวหนึ่งจะปิดไลฟ์เดี๋ยวจะกลับมาเจอกันใหม่ เดี๋ยวจะปิดไลฟ์แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่เด้อ